นี่ดีกว่า
โอเค
Gratulerer med dagen! Hipp hurra, hurra! Hipp hurra, hurra! Gratulerer med dagen!
ขอบคุณครับ
โอ้อเล็ก Älskar dig.
Älskar dig också.
Ha en fin dag idag.
Detsamma.
อ่าอเล็กคิดว่าแม่ลืมใช่ไหมมาแครม Gratulerer med dagen 15 år.
ครับ
เออ15 ปีแล้วครับทุกคนอเล็กแมทธิวแมทธิวนั่งสิบอกอเล็กสิว่าเราทำยังไง
ไปเซอร์ไพรส์อเล็กอเล็กคิดว่าแม่กับ
แม่กับแมทธิว
ลืม
ลืมวันเกิดอเล็กลืมวันเกิดอเล็กเนาะเพราะว่า แม่อยากให้อเล็กแต่งตัวหล่อไง <laughs> แม่ก็เลยตื่นเช้ามาแม่เลยไม่พูดอะไรใช่ป่ะอเล็ก นะแม่เนาะเออเพราะว่าอยากให้อเล็กหล่อดีใจไหมคิดว่าแม่ลืมใช่ไหม <laughs> Tror att mamma glömmer, men vi har plan tillsammans om att vi ska inte si någonting för han pyntar sig. เนาะ มีแผนกับแมทธิวว่าอัน <laughs> เราถ้าอเล็กตื่นเราไม่ต้องพูดสุขสันต์วันเกิดนะเพราะว่าเดี๋ยวให้อเล็กแต่งตัวหล่อก่อนเพราะว่าเช้าๆมาอเล็กไม่ค่อยชอบ ถ่ายคลิปไงเพราะว่าไม่หล่อเพิ่งตื่นนอนนะ Gratulerer med dagen min gutten. Älskar dig. Love you.
<laughs> นั่นแหละจ้าวันนี้เป็นวันเกิดอเล็กเนาะอเล็ก Skolan Matthew skolan avslutning idag.
Yes, det er sko.
Ja. Är det spännande?
ครับ
ฮะ
เกตมา
เกรดมาวันนี้
อืม
วันนี้โรงเรียนปิดแล้วแล้วก็จะได้เกรด ดูว่าใครจะได้ 3A ใครจะได้ 3A วันนี้ไม่รู้อเล็กดีใจไหมแม่
ไม่รู้
gratulerar นะสุขสันต์วันเกิด <laughs> โอเค
สวัสดีผู้ชมสบายไหมผมสบายดี
ทุกคนจ้าทักทายกันนะ อันนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
ห้องอเล็ก
ห้องอเล็กอเล็กยังไม่มาจากโรงเรียนนะจ๊ะวันนี้เป็นวันปิดเทอม แมทธิวมาก่อน ดีที่แมทธิวมาก่อน เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอเล็ก เราทำเซอร์ไพรส์อเล็กจากทุกคนด้วยการจะเป่า ลูกโป่ง นี่ ใครจะเป่านะ
แมทธิว
ของที่แม่แตกมันใหญ่ไปเหรอของแม่เหรอพอแล้วลูกพอแล้วเดี๋ยวแม่จะแตกขอโทษขอโทษทุกคน
Hur
ฮะเป่าเดี๋ยวแม่จะมา เอาออกหน่อยนึงเฮ้ยขอโทษอุ้ยแตกอันนึงเสียดาย ได้หนึ่ง ใหญ่ไปลูกเดี๋ยวมันแตก
นี่
คือก่อนจะไม่มัดด้วยก่อน
ใส่นี่
เอาสินะเกี่ยว
สีเขียว Man så vill på min hår en gång. Oj, oj, oj.
สีส้มสวยเนาะแม่ชอบสีส้มจังเลยมันเข้ากับเสื้อแม่วันเนี้ย อีเมลบริษัทลิปสติกแล้วจะแต่งกันหนาที่สุดจ้ะ อี
นี่ เอาสีแดง อันนี้ดูว่าเอาอีก
สีม่วงสวย
สีฟ้าสวยด้วย เอาสีไหน
อันนี้สีน้ำเงิน
เอาอีกหนึ่ง
แม่ทำสีอะไรแต่งนะลูกแม่ทำสีฟ้าเหรอ
สีแดง
สีแดงเหรอ แม่ทำสีแดงแต่ง แม่ดิวได้ทั้งหมดกี่ลูก
10
10 ลูกแม่ทำแตกหนึ่งใช่ไหมเออแล้วเรา
11แต่ว่าไม่แตกอันหนึ่งแต่ว่าโอเค
เหรอ แต่ว่าโอเคใช่ไหมแม่ถือว่าจะวางไว้ตรงไหนครับ วางไว้ตรงนั้นเหรอ
แล้วก็ไม่เอาไม่
มันไม่จำเป็นต้องมีอะไรครับตุ๊ก <laughs> จะวางไว้ตรงไหนบ้างนะโอ้ทรงผมเนาะ แม่บอกให้มัดผมหน่อยก็ไม่มัดไม่ครับอะไรมองไม่เห็นครับลูกไม่ครับ อ้าวอย่างนั้น
ที่ดิ่ง
เหรอ เอาไปมันจะอยู่หรือเปล่าล่ะมันต้องเอาอะไรทับหน่อยนะลูก ต้องอย่างนั้นเหรอ
Yes.
เอาไว้ในที่นอนเอาไว้ใน2 อัน 3 อันในที่นอนโอเคแล้ว ไม่ต้องใส่ในอุ่นเด้อจะให้เซอร์ไพรส์เขาไปใส่ในอุ่นเด้อเหรอให้เขานอนทับแตกเหรอ
คือ
วางอย่างนั้นเหรอครับ
สอง สาม
มันต้องอย่างนั้นเหรอ แต่มันต้องอย่างนั้นเหรอโน่นในเก้าอี้ไง
ตัวนี้จะทำยังไง
เก้าอี้วางสีเขียวไว้ตรงนี้หนึ่งครับนี่วางสีเขียวหนึ่งตรงนี้โอเค สีเขียวหนึ่ง สีม่วงตรงนั้นเออสีแดงไว้บนเก้าอี้นั่นโอเค right อย่างนี้เหรอแม่ทิวจัดให้อย่างนี้ใช่ไหม
Yes.
เอาไหนว่าเอาตรงประตูหนึ่งอะ
เดี๋ยวแม่ออก
ก็แม่ออกแม่ให้แมทธิวใส่ไงครับลูก เอาสีเหลืองเหรอเขาเปิดมาเขาจะได้เห็นเหรอเออ
เห็นไหม
เดี๋ยวมันจะตกไปเลยต้องเกี่ยวตรงนี้เลยเนี่ยต้องเกี่ยวตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหล่นใช่ครับอย่างนั้นเลย คิดว่าจัดอย่างนี้ให้เขาเหรอโอเคฝีมือแมทธิวนะเอากระดาษแล้วเก็บลูกโป่งมาให้แม่ด้วยลูกโป่งที่แตกอะครับ ครับ ลึกแม่ว่าเรื่องเก้าอี้มานิดนึงตรงนาราบูนาราบูโซยาอ๋อสุบรอดเซอร์ไพรส์
Surprise.
Lägg i mitten här, mitten här.
Kan lägga lite ballong.
อันนั้นของขวัญแมทธิวเหรอ โอเคมาลูกมา มาเดี๋ยวอเล็กมาแล้วเร็วๆ เอาเซอร์ไพรส์อเล็ก
Hello.
Happy birthday to you Happy birthday to you เห็นอะไร
ขอบคุณครับ
เห็นอะไรมาจากโรงเรียน
Balloons.
เออดีใจไหม
ครับ
เห็นแม่แอบไหม
ไม่เห็น
แม่แอบ ให้แมทธิวเป็นคนได้นี่ชอบไหม
อืม
ลูกโป่ง
อืม
ชอบไหม
Cool.
อเล็กชอบสีอะไร
สีฟ้า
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 สีฟ้า นอกนั้นไม่ชอบ
นี่ แต่แบบดีใจ
เหรอ
หืม หืม
เออ
นี่
อันนั้นของใครอ่ะ
ของ แมทธิว
ของแมทธิวอีเกอบนาโนมันบาร์เซอันนี้ของแมทธิวเหรอ
ครับ
แมทธิว
Det här också eller? Ja. Eller?
โอ้แมทธิวมีของขวัญให้พี่ชายด้วย เหรอคิดว่าเล็กจะชอบไหม
คิดว่า
คิดว่านะ เออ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  เออเออนั่นแหละก็ <laughs> เป็นไงเซอร์ไพรส์ไหม มากเลยเนาะ
อือฮึ
<laughs> Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday to you.
คุณครับ
Happy birthday to Alexander 15 ปีเย้
ครับ
อ้าวอเล็กถือดิลูก
Jag trodde du skulle gå ut och hämta mobilen.
โอ้อยู่ด้วยแดโอ้เป็นไงเล็ก จะเป่ายัง
Ska jag låsa?
เดี๋ยวดูก่อนเห็นไหมแม่สั่งให้เป็นสตรอเบอรี่เพราะว่าเล็กชอบใช่ไหม
Mm.
15 ปีตรงนี้ข้างบนนิดหน่อย นี่เห็นไหม Happy birthday to you.
Mm. Jag vill bara tänka vad jag önskar mig först. Mm. Okej, vänta.
โอ้เย่ Så bra.
Mm.
Big surprise. <laughs> อเล็กไม่รู้ว่าพ่อไปไหน
Nej, jag önskar mig nog alltså.
เหรอเออ นี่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  Så bra ดะ happy ไหม
ครับ
โอเค อันนั้นอะไรเดี๋ยว ของขวัญให้อเล็กเหรอ
ของขวัญให้อเล็ก
อ่าฮะ
ขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็จะมีก่อน
เปิดของน้องก่อนเออ
Till Alex från Matthew.
แมทธิว
15. Grattis.
พี่เซ่สองเปิดของน้องก่อน
Grattis på födelsedagen, Alex. Hoppas du har en dunderdag. Säger man dunder?
ดุนเดอร์
Dunderdag. Från Matthew.
แพม <laughs> โอเค เพิ่นสื่อการ์ดให้พี่ชายเพิ่นอ่ะแมทธิวแมทธิวชอปเปอร์กาวาคตฟอเล็กซ์เอาไว้ก่อนลูก
Vänta ni ด้วย
ครับ เปิดได้
Oh, I love.
I love เปิดของขวัญใช่ไหมเออ
Är jag lånat från förra?
วีแม่ดิแกออกนะลุ้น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 
Okej, 1, 2, 3.
เอ้ยคืออะไรอ่ะ โอ้แมทธิวซื้อเสื้อให้อเล็กซ์คิดว่าอเล็กชอบไหมอะแมทธิว
คิดว่าอเล็กชอบ
คิดว่าอเล็กชอบอเล็กชอบหรือเปล่า
ครับ
อืมชอบใช่ไหมโอ้ดึงออกเลยเหรอ เอออะดูฟนเนย
ครับ
อ๋อเออเออฮันอาฟนเนยแมทธิวแมทดินกาเวน
ดีสิ
Så bra da. อ๋อโอเค <laughs> ไปกินข้าว อ้าวเอาเสื้อออกเหรอแมท เอาเสื้อออกเหรอ
โอ้
<laughs>
ทำไมต้องเป็นอย่างนี้
เหรอทำไมต้องเป็นอย่างนี้ล่ะ เล็กโอ้ยเดี๋ยวหลังจะหัก โอเคจ้ะทุกคนอเล็กซ์ เดี๋ยวให้อเล็กปิดตา เดี๋ยวให้อเล็กปิดตาเดี๋ยวแม่จะพาไปที่ไหนนะอเล็กซ์ เล็กเห็นแม่หรือเปล่าเอาเล็กปิดตาเลย
Hela vägen.
Stänga öra.
Hela vägen.
เดี๋ยว ปิดตาเดี๋ยวแม่จะพาไปกินที่ไหนนะ
Vänta, oj, hur?
ทางไหนก็ได้ ปิดเลยนะห้ามมองนะ ห้ามมองนะเล็กนะ โอเคแมทธิวดูอเล็กนะว่าอเล็กแอบมองหรือเปล่าโอเคเปล่า โอเค เราจะเซอร์ไพรส์อเล็กนะจ๊ะทุกคนจริงๆแล้วก็ วันนี้ก็ฉลองให้สองหนุ่มด้วยเพราะว่าแมทธิวกับอเล็กก็จบป.6 แล้วจบป.6 แล้วก็จบม.2 นะจ๊ะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวก็ฉลองให้ทั้งสองรวมวันเกิดของอเล็กด้วยเนาะทุกคนเนาะนั่นแหละเดี๋ยวเราไปดูว่า จะไปที่ไหนนะจ๊ะทุกคนอเล็กถึงแล้วเดี๋ยวนะ
Jag ska ta ut.
เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวแม่เอาไอ้ในกระเป๋าแม่ก่อน
Okej,
Vänta.
Ja. Nej.
Kan du komma ner?
Så, där.
Kan du komma ner? Vänta, vänta, vänta.
Jag ser ingenting.
Jag vet, jag stänger dörren.
Nej, men jag vill inte gå in.
Nej, vänta, är nära. Okej.
Vart?
อเล็ก
Vart?
เดี๋ยว รอก่อนสิ ใจเย็นๆสิโอ้โห โอเค Vänta. Kan du sno det till mamma? Så jag öppnar.
Jag ser inte.
Se rätt fram. <laughs> Taco bar. อเล็กบอกอเล็กบอกหูไว้แม่ปั๊ม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเซอร์ไพรส์แม่ไหมเล็กเดี๋ยวเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อเล็ก Är du fornøyd med din bursdag?
ครับ
Allting?
อือฮึ
Kan du da gå där borta?
Nej.
Mhm. Så bra da. Micke! Aha. Matthew kan sitta här. Kan du hålla här?
Jag vill också sitta med dig, Alex.
Ja.
Tjena, min broder.
Mamma och pappa har gave till dig. Du vet, gave. Aha. Kommer nära upp. Bursdagsgave till Alexander.
Ja, sånn.
Så,
Ja.
varsågod.
ขอบคุณครับ
Fra mamma och pappa. Kan du öppna? Kommer nära.
Ja, men jag. Ställa sånn, visa. Show.
Happy birthday.
Ja.
Vi ser först. Vi ses.
Visa. Ska jag se? <laughs>
ดูเล็กตอนเล็ก แม่ทำให้
Nice.
เลียซะเลีย
<laughs>
ซะ
Läs högt då.
Hurra, gratulerer med 15-årsdag.
Hörs höj.
Oj, vänta. Gratulerer med 15 års. Okej. Gratulerer med 15 års, Alexander. Mamma önskar dig en fin dag. Älskar dig, love you. Grattis till 15-årsdagen, Alexander. Älskar dig, pappa.
Mm.
Fra mamma och pappa.
Ja.
อืมนี่อันนี้อยู่ในนี้ ดูอะไรในนั้น
Håll i, håll i.
เออ
Eller? Ja.
ขนมนะ
Det är Nokia-telefon.
Ja, exakt.
<laughs>
Jag får ta en bild på hemma när det lyser.
เออมีในนี้ด้วยนี่ทุกคนนี่
Gave.
อะ
Nej, vänta, är jag jätteful eller?
ไหนอ่ะโอเค
Nej.
Jo, tänk om jag råkar ta sönder det här är ju.
Tejpa mycket?
Ja. Jag vill inte råka ta sönder någonting här i.
Nej, det gör rätt i.
Nej, men Nokia-telefonen också där.
นี่จาก พ่อกับแม่
Åh.
ถือดีๆเดี๋ยวมันจะขาด
Can see what you get?
Åh.
ได้เท่าไหร่
2,000.
Ja.
พาพ่อกับแม่
Yeah.
ครับ
มาพ่อกับแม่ให้
Yeah, welcome.
พ่อกับแม่ให้ของขวัญ
อืม
ใช่ไหม
อืม
Og så den er fra
Oh!
ป้าพองog såลุงฮาราด
Ja.
ขอบคุณป้าพองกับลุงฮาราดก่อน
เฮ้ย
อันนี้
ขอบคุณครับ
ของป้าพองกับลุงฮาราดให้
Ja.
Jag tror
แมทธิวเปิด
โอ้โห
Oh my god.
นับด้วยป้าพองกับลุงฮาราดบอกว่าให้
โอ้ย
4,000 บาท
Var ju 20 lappar.
Se.
Hon sier hun gir til Alexander 4 000
Batt.
4,000 บาทให้อเล็กซานเดอร์
Ah.
Okej.
Mamma regner ut det er det kallar det.
Super.
Okej.
Okej, vänta, det där var 200, 1200. Vad är det här? 1000? Det är 60, 1100. 1110.
Det du kallar 1300 bara.
Ja.
Det är okej. 1300 på svenska.
Någon pansamra.
ขอบคุณป้าหรือยัง
ขอบคุณครับ
Thank you for ลุงฮาราซี for English
Thank you so much.
อันนี้เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับอเล็กของแมทธิวให้อเล็กไปแล้วเนาะจ๊ะก็เป็นเสื้อใช่ไหมอเล็กแมทธิวให้เสื้อพี่ชายโอเคจ้านี่ก็เป็นวันเกิดของอเล็กเดี๋ยวเราไปกินเค้กกัน
Yes.
โอเคเนาะไป
Ja, yeah. Okej.
อันนี้เค้กนะจ๊ะให้อะไรตัดตุก
Mhm.
โอเคทุกคนมากินเค้กวันเกิดอเล็กซานเดอร์โอเค Du tänker att det är det så avslutningsskolan kaka och sånt แมทธิวให้อันนี้ก็คือให้เค้กแมทธิวด้วยเพราะว่าให้เค้กอเล็กวันเกิดแล้วให้เค้กแมทธิวกับอเล็ก avslutningsskolan ก็คือแบบโรงเรียนปิดเทอมจังสี่เนาะจ๊ะนั่นแหละ
ปิดเทอม Ska du flaggan först?
โอเค โอเคตัดเลยครับลูก
Oh.
Okej. Oj.
เอ่อ
Hello?
ตักเลยครับ
Tack ครับ
นี่แม่จะบอกว่า ปีนี้บ่ได้ไปแบบว่า ชวนเพื่อนไปเล่นโบว์ลิ่งอะไรเนาะเล็กเนาะเพราะว่าด้วยโคโรนาเนาะ
Mm. Mm. Oj, vad stor bit jag tog.
โคโรนา ด้วยโคโรนาแล้วก็ กับบ่มีไผออกจังซี่นะหมู่พวกกับบ่มีไผออกแต่ว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนก็ให้ของขวัญวันเกิดแล้วใช่ไหมเล็ก
ครับ
เพื่อนๆให้ของขวัญวันเกิดแล้ว ก็เลยไม่ได้จัดปีนี้จ้ะ
อืม
นั่นแหละ
นี่ Ska jag ta en själv?
Alla nu ska ha till alla.
Jättelite bit.
จ้าเค้ก
Ja, så lägger upp henne.
อ่ะอันนี้ของใครนะ
Typ när de äger.
Kring.
Oj.
อ่ะ กินเค้กจ้าเล็กๆทุกคนทานเค้กด้วยครับกินเค้กครับทุกคนแมทธิวกินเลยครับลูก
Mm.
เค้กวันเกิดกับเค้กวันโรงเรียน
Jag börjar.
โรงเรียนปิด
Mm.
กินเลยครับ
อร่อยมาก
อืม อันนี้อร่อยกว่าที่
มีอันนี้ över hela. Jag tycker det som harอันนี้ runt allt.
โอปะค่ะเค็ม
Mm, väldigt gott. Nej, kakan var god.
Mm. Oj, den var jättegod.
เค้กอร่อยมาก
Jag liker förra bättre.
Birthday cake.
อ้าวเหรอ
Mhm.
Mm, nej, men chokladen.
เดนนาเร
Den är prinsesstårta.
Ja, jag tycker den är bättre.
เค้กจ้ะอีแม่อยู่นี่นะจ๊ะ
Varför är det här?
Ja.
Här är det.
วินกัน Grön eller rosa?
Grön så bra.
เหรอ อันนี้อร่อยแม่มากอร่อยกว่า นั้น
Den var jättegod.
ด้วยโควิดนะจ๊ะทุกคนด้วยโควิดก็เลยบริจัดแบบว่า ปีที่แล้วอเล็กมีเพื่อนไปกี่คนนะสี่กับอเล็ก
Mm.
แล้วก็ไปเล่นโบว์ลิ่งใช่ไหมก็กินอาหารในนั้นใช่ไหม
Men jag på min låt.
เบทิวก็รอปีนี้นะครับลูก
Men
ไปกับเพื่อนให้ไปกับเพื่อนปีนี้
Och ja?
ฮะ Bis Covid slut. Jag hoppas slut in
Ja, du menar när jag Gustav?
din bursdag. Ja.
Jaha.
ถ้าถึงวันเกิดแมทธิวอันโควิดน่าสิแบบ หายแล้วเนาะจ๊ะทุกคนก็สิให้เพิ่นแบบมีปาร์ตี้กับหมู่จังซี่นะจ๊ะปีนี้ไม่ได้เลยอะ อะไรก็ไม่ได้เลยกินที่บ้าน
Den var jättegod, eller hur? Eller hur? Är det sant? Eller? Din var bättre.
นี่อร่อย
Ja.
Jag glömde bilda kartan.
Ja.
คำถามเนาะแบบ
Mamma har det.
Sen till oss.
มันไม่มีตรงที่อเล็กโดดซะไง
Men jag vill bara ha bild av kakan.
บิวยายพอ
Jaha.
Jag tror jag bort det.
เป็นอย่างเพิ่นเรื่องว่าอัน สีไทยอันนี้นะจ๊ะสีไทยแบบก่อนเค้กน่ะค่อยว่าค่อยทายไปแล้วค่อยทายให้เร็ว
นี่ ดู
Ja.
อันนั้นคืออะไรครับ
ดู ผมอยู่ที่ม.2
อืม
แล้ววันนี้ I and seven more people
อืม
help with อาหารเที่ยง for ม.3
อืม
This one.
service ม 3เหรออืม
This was the because this was their last day.
อืม
แล้วก็ดีมาก
อืม
แล้วก็ได้อันนี้ from the teachers
อืม
ได้อันนี้ ไปดูหนัง
เหรออืม
To cinema.
cinema
ได้เอาเสียtill allerede.
Det stämmer, vi ska gå.
อืม
Ah.
เดี๋ยวก็เดี๋ยวโกสามอาทิตย์หรอก เพิ่นได้ตัวหนังเพิ่นได้ของขวัญวันเกิดโอ้ของขวัญ
Vilken var det, vet du?
150.
Ja, där stod det. Jag såg det. Ja, perfekt.
Mm. ดีมาก
Alltså, ja, det är det vi kommer göra.
ของขวัญที่ โรงเรียน
Det kommer jag med tjejerna så. Mm, här.
อืม
ดีมาก
Klockan skrev kan hålla handen.
Jag ska också det.
อืม Är du förnöjd med din bursdag idag?
Ja, bra. Nej.
Mm. Bra med det.
Grattis hälsa.
Är du förnöjd med betyg där idag?
Ja.
Ja. <laughs> Give me five.
I call Alexander 8 o'clock this morning to gonna say happy birthday to him. He not answer the telephone. He's sleeping. <laughs> I forget to start late in school. <laughs>
โอเคจ้าวันนี้ก็เซอร์ไพรส์อเล็กตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะแล้วก็ถึงตอนค่ำเลยจ้ะทุกคนจ๋านั่นแหละก็อเล็กก็ happy นั่นเล็กเนาะโอเคก็ happy เลยขอบคุณทุกคนที่รับชมอเล็กด้วยครับ
ขอบคุณครับ
แล้วขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอของครอบครัวนะจ๊ะก็เป็นครอบครัวเล็ก ๆ ที่ ดูแลกันแบบทั่วถึงนะจ๊ะ ถึงเวลาของอเล็กก็เป็นวันของอเล็กนะจ๊ะถึงเวลาของแมทธิวก็เป็นวันของแมทธิวนะจ๊ะทุกคนก็ของใครของมันแต่เราก็ร่วมร่วมด้วยช่วยกันนี่อย่างประมาณนี้จ้ะขอบคุณสุภสุขคนที่แวะทักทายได้จ้าสบายดีสวัสดีค่ะ
Bye.
ลงก็ซื้อบ๊ายบาย